สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับนุ้งญ่ามาแชร์นะคะ และวันนี้ เราจะมาพูดถึงตอนจบของเกมรักทรยศนะคะ ก็เป็นไงบ้างทุกคนเห็นคนใน Twitter นะคะ หลายคนแบบว่า ฉันไม่โอเค ตอนจบไม่ดีงง อะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องออกตัวก่อนว่ายังไม่ได้ดูตอนจบแบบทั้งหมดอะแบบ the whole series อะไรเงี้ยยังไม่ได้ดูนะคะ เราดูสปอยใน Twitter ที่คนเมาๆแล้วก็ที่คนแคปมาเนาะ เพราะว่าคือเป็นคนที่ ไม่ชอบรอ เออ จะชอบให้ซีรีส์มันจบก่อนแล้วค่อย เข้าไปดูทีเดียวนะคะ ก็เลยจะติดตามผ่านทาง Twitter เอาว่าเขาเมามอยอะไรกัน แล้วมันกลายเป็นว่าบางทีอะเรากลับไปดูตามให้ทันใช่ปะ กลายเป็นว่าใน Twitter อะก็คือแบบ แทบจะมีทั้งหมดแล้ว ก็เลยเป็นเหตุให้เราอะต้องรอสักแป๊บหนึ่งให้เราลืมจากที่เราไปดูสปอยมาใน Twitter เพื่อที่จะกลับไปดูของจริงนะคะ ก็เลยอันเนี้ยจะเป็นการพูดถึงในเชิงของคนที่ยังไม่ได้ดูเต็มแบบทั้งหมดอะนะ ที่อยากจะพูดถึงเกมรักทรยศตอนจบเนี่ยก็มี สองสาม ประเด็นที่เรารู้สึกว่าคนเขาพูดถึงกัน แล้วก็แบบ เอ๊ะ ทำไมอะ ทำไมถึงให้นางเอก ให้พี่แอนทำแบบนี้ ให้หมอเจนทำแบบนี้ ทำไม พาร์ทต้องหนีไป เพราะอะไร มันมีฉากที่หมอเจนอะเอายาไปให้ กับอาทินใช่ไหม เพื่อให้อาทินกินเพื่อฆ่าตัวตาย ซึ่งเราอะตอนแรกเรางงมากเลยว่าเพื่ออะไรวะ เพราะว่าสุดท้ายอะยูก็วิ่งกลับไปเพื่อแบบเหมือนช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย หมอเจนวนเหรอ วนเป็นจุดเหรอ แบบ move on เป็นจุดเหรออะไรอย่างเงี้ย เราอะนึกขึ้นได้ว่าใน The Glory อะมันมีฉากหนึ่งที่นางเอกอะให้แม่นางแบบละเลงทุกอย่าง แล้วก็นางก็อัดคลิปไว้ สุดท้ายแม่นางอะก็โดนจับเข้าสถานบำบัดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราคิดว่า เขาอะต้องการทำแบบนั้นกับอาทิน ก็คือให้อาทินอะกินยาไปใช่ไหม แบบจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวเองอะรีบเข้าไปช่วย สุดท้ายช่วยออกมาได้ อันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเคสแบบ ยังไงอะนะ สำหรับคนที่อาจจะเคยพยายามฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอะมีเพื่อนที่เขาเคยที่จะพยายามทำแบบนั้น เขาอะต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชอะ สักพักหนึ่งเลยอะ คือจนกว่าจะแน่ใจว่าอยู่จะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกแล้วถึงค่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ย เราไม่แน่ใจว่า มันเหมือนกับเขาจ่ายเงินเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชเอง หรือ มันเป็นโปรโตคอลสำหรับคนที่พยายามจะฆ่าตัวตายในประเทศเรา อันนี้เราไม่รู้นะ ก็ไม่แน่ใจในรายละเอียดนะคะ แต่เราคิดว่าสำหรับในเรื่องเกมรักทรยศเนี่ย ด้วยความที่หมอเจนอะเป็นจิตแพทย์อยู่แล้วใช่ไหม นี่ก็อดีตสามีใช่ปะ มันมีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะวางแผนเพื่อที่จะให้อาทินอะเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อที่ไปรักษาตัวเนาะ ออกมาเนี่ยจะได้เหมือนปรับ mindset ใหม่มาแล้ว เป็นพ่อที่ดีอะไรอย่างเงี้ย จะมาเจอลูกทีหลังเนี่ยก็จะได้ไม่สร้างบาดแผลให้ลูก เราเดาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น เขาเลยวางให้หมอเจนเอายาให้อาทินแล้วให้นางวิ่งกลับไปช่วย ซึ่งอันเนี้ย จริงไม่จริงไม่รู้นะ อันนี้แค่คาดเดานะ ด้วยความที่เราดูแค่สปอยเนาะ เราอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราคิดไว้ เพราะว่ามันไม่ make sense อะที่แบบอยู่ๆ อยู่เป็นหมอ อยู่เป็นจิตแพทย์ อยู่จะเอายาที่อันตรายมากๆไปให้ อดีตสามี แล้วจองโรงแรมก็จองเป็นชื่อตัวเองเพื่อให้อดีตสามีไปกินยาฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย คือมันไม่ make sense อะ แล้วถ้าเขาตายขึ้นมาจริงๆอะ สุดท้ายมันก็รู้ได้อยู่ดีใช่ไหมว่าได้ยามาจากใคร ห้องนี้จองเป็นชื่อใครอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าตัวเองวิ่งกลับไปช่วยทันน่ะ แล้วคนเนี้ยเขาไม่ตายอะ มัน make sense ที่สุดแล้วอะว่าชีตั้งใจวางแผนเพื่อที่จะทำอะไร เราคิดว่าอันเนี้ยคือ make sense ที่สุดแล้วนะ แต่ว่า เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออ เดาเอง เดาเอง ประเด็นที่สองที่พัดหนีไป ก็คือพัดอะเป็นวัยรุ่นใช่ไหม อายุประมาณสิบห้า ซึ่งเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเลยแหละ แล้วการที่เขาอะต้องมารับรู้เรื่องของพ่อแม่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คนเป็นเด็กอะงง ซึ่งเราอะ อันนี้อยากแชร์ประสบการณ์นะคะ เพราะว่าเราเองก็ผ่านช่วงที่พ่อแม่มีปัญหากันแบบ เราดูแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมาได้ยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย ขอไม่ลงรายละเอียดเรื่องปัญหาแล้วกันเนาะ เพราะมันผ่านมาแล้ว แล้วตอนนี้เราก็โอเคมากๆแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่ณวันนั้นน่ะ ถามว่าเราเคยมี take side ไหม แบบเลือกข้างไหม เคยนะ เราเคย take side แม่ เพราะว่าเราก็จะมีความสนิทกับแม่มากกว่าตอนเด็กๆ แล้วก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่า เอ้ย ทำไม ทำไมพ่อต้องทำให้แม่โมโหด้วย อะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจ แต่ด้วยความที่ไม่เข้าใจนั่นแหละ ก็เลย take side ว่า เออ เนี่ย แบบ พ่อทำให้แม่โกรธอีกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย take side ก็โกรธไปด้วย แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งฉันจำได้เลย คือฉันน่ะยังโกรธพ่ออยู่ แต่แม่อะดีแล้ว แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ ฉันยังโกรธอยู่เลยนะ นี่มันเรื่องของเธอนะ พวกเธอทะเลาะกันเองนะ แล้วเธอดีกันแล้วหรอ ในขณะที่เรายังโกรธอยู่เนี่ยนะ อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ นึกออกปะ นึกออกไหม ฉันว่า ทุกคนมันจะต้องเคยผ่านประสบการณ์อะไรอย่างงี้มา อาจจะเป็นแบบเพื่อนมาปรึกษาเรื่องแฟนแล้วตัวเองโกรธแฟนเพื่อน แล้วเพื่อนก็ไปดีกับแฟนแล้ว แล้วตัวเองก็แบบ ฮะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ฟีลประมาณนั้นแหละ นั่นแหละ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเราเลย ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราเลย เขาทะเลาะกัน เขาโกรธกัน ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลย แล้วฉันจะไปโกรธแทนทำไม แล้วสุดท้ายเธอก็ไปดีกัน หวานชื่น แล้ว อ้าว แล้วฉันล่ะ ทำไมฉันต้องมาโกรธฟรี อะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกอย่างนี้ แล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆ เราก็เลยตั้งกฎว่า เธอจะทะเลาะกันทะเลาะกันไปเลย ไม่เกี่ยวกับฉัน อย่าเอาฉันเข้าไปเกี่ยว อะไรเงี้ย ก็จะมีแบบ invisible wall ก็คือ ไม่เกี่ยวนะ อย่ามาคุยเรื่องที่ทะเลาะ อย่ามาคุยว่าแบบทำไมคนนั้นเป็นอย่างงี้ ทำไมคนนี้เป็น ไม่เกี่ยว ไม่เอา ไม่ยุ่ง อะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันเป็นเด็กแบบนั้นเลย ดังนั้นก็เลยอยากที่จะแชร์ว่าสำหรับใครที่ รู้สึกสับสนนะเนาะ บางทีผู้ใหญ่ทำไมวะ ทำไมแบบคนนั้นก็เป็นอย่างนี้ คนนี้ก็เป็นอย่างนั้น ทำไม อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอยู่ตรงกลางอะ อย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยว เออ ให้มองว่ามันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นปัญหาของเขา เขาต้องแก้กันเอง เราอะไม่เคยมีชีวิตคู่ ดังนั้นเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งถ้าเรามีแฟน มีสามี มีภรรยาใช่ไหม เราทะเลาะกัน บางทีเราอาจจะแบบอีกห้านาทีดีกันแล้วก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือเราอาจจะแบบเลิกกันไปเลยก็ได้ คือมันไม่มีสูตรสำเร็จอะ นึกออกปะ ดังนั้นอย่าเอาเรื่องของคนอื่นอะที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย แม้ว่าเขาจะเป็นพ่อแม่เราก็ตาม แต่ว่าพ่อแม่ก็คือพ่อแม่ใช่ปะ ความสัมพันธ์ของเขาคือพ่อแม่กับเรา แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเขาสองคนอะคือสามีภรรยา ความสัมพันธ์ของสามีภรรยา เรายังเด็ก เราไม่เคยมี เราไม่รู้ว่าถ้าเป็นเรา เราจะตัดสินใจยังไง บางทีเรื่องที่แม่โกรธอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราอะโกรธเลยด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่รู้ ก็แยกตัวเองออกมาเลย ทำชีวิตตัวเองให้ดีพอจบ อืม อันเนี้ยคือสิ่งที่เราแบบยึดถือมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กๆ เวลาที่ที่บ้านมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ถือว่า เออ ผ่านมาได้ด้วยดีนะ ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไร แล้วก็พอโตขึ้นมา มันก็จะเข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อ ทำไมคนนี้ถึงพูดแบบนี้ ถึงทำให้คนนี้โกรธอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งถ้าเรา เอาความไม่เข้าใจนั้นอะ แล้วมาทำให้ชีวิตของตัวเองแย่อะ แบบหนีออกจากบ้านหรือ ไปประชดชีวิตตัวเองกินเหล้าเมายาอะไรอย่างเงี้ย คือสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรอะ นึกออกใช่ปะ มันแค่ทำให้ชีวิตตัวเองแย่ลงอะไรเงี้ย ดังนั้นเรื่องของคนอื่นให้มันเป็นเรื่องของคนอื่น แม้ว่าจะเป็นพ่อแม่ก็ตามเธอมีความสัมพันธ์เป็นแค่พ่อแม่กับฉัน จบ เคารพทั้งสองคน จบ แค่นั้นพอ ที่เหลือเธอปัญหาของเธอ เธอไม่เกี่ยวเธออยากเป็นสามีภรรยากับคนนี้ต่อหรือไม่อยากเป็นเรื่องของเธอตัดสินใจเองเลย ไม่ต้องอยู่เพื่อลูก อันนี้เคยคุยกับแม่นะ บอกว่าถ้าอยากเลิกเลิก ไม่ต้องอยู่เพื่อลูก ลูกอยู่ได้ เอา part ของเธออะตัดสินใจเองเลย ไม่ต้องเอาไอเข้าไปแบบเกี่ยวข้องกับชีวิตของเธอหรือการตัดสินใจของยูอะไรอย่างเงี้ย เราเคยพูดกับแม่เราประมาณนี้ เออ ดังนั้นก็เลยอยากที่จะแชร์ว่าสำหรับเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ที่แบบ เฮ้ย ทำไมพ่อแม่เขาทะเลาะกัน เป็นเพราะฉันหรอ เป็นเพราะอะไรหรอ ไม่เกี่ยว อืม เขาทะเลาะกันอยู่แล้ว ไม่มีเธอเขาก็ทะเลาะ อืม ดังนั้นทำชีวิตเราให้ดี เราอะไม่มีสิทธิ์เลือกนะเว้ย ว่าเราจะ <laughs> เกิดมาบ้านไหนอะ นึกออกใช่ปะ ดังนั้นในเมื่อเกิดมาแล้วก็ทำชีวิตตัวเองให้ดีแค่นั้นพอเลย ส่วนทำไมพัดถึงหนีออกจากบ้าน สำหรับเรานะ เรามองว่าหมอเจนอะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเนาะ มีแบบว่า connection รู้จักไปหมดเลย ถ้าอยากตามลูกจริงๆอะตามเจออยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าในหนังอะในละครอะเขาเจอเขารู้ว่าลูกเขาอยู่ที่ไหนเขาถึงปล่อยวางได้ เพราะว่าถ้าเขาไม่เจออะเราว่าเขาปล่อยวางไม่ได้แบบนั้นหรอก เออ เราเดาว่าพัดอะน่าจะไปอยู่กับตุลนะคะ หมอเจนก็เลยเหมือนวางใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าพัดเขามีความสับสนเรื่องของพ่อแม่ใช่ไหม เดี๋ยวแบบคนนี้ก็จะดึงฉันไปเป็นพวก เดี๋ยวคนนี้ก็ดึงฉันกลับมา มันสับสนมากๆเลยอะ ดังนั้นการที่แยกตัวเองออกมาจากปัญหา มันเป็นเรื่องที่ดีนะ จริงๆแล้วมัน healthy มาก สมมติว่าถ้าที่บ้านมันโห มันไอ้นี่กันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่างของเราการที่เรามี visible wall ของเราอะ มันก็คือการแยกตัวเองออกมานั่นแหละ เพียงแต่ว่าตัวเราอะยัง physically อยู่ตรงนี้ ไม่ได้หนีออกจากบ้านนึกออกปะ แต่ว่าไอ้ wall อันนั้นที่เราสร้างขึ้นอะ คือเราแบบไม่รับเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ของพัดเนี่ยคือเขาหนีเขาเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นเลยนะคะ จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะ เออ เหมือนกับขอไป reset ข้อมูลแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยไม่ได้รู้สึกไม่โอเคที่พัดหนีไปหรือหายไป เพราะเราเชื่อว่าคนอย่างหมอเจนไม่มีทางแบบปล่อยโดยที่ตัวเองไม่รู้อะว่าลูกไปอยู่ที่ไหนหรอก ตอนจบอะที่เขามากดกระดิ่งอะแบบเป็นใครก็ไม่รู้แต่เป็นเสียงกระดิ่งดังแล้วหมอเจนเดินออกมาอะไรเงี้ย เราเดาว่าน่าจะเป็นพัดที่แบบเหมือนแค่ส่งสัญญาณให้รู้ว่าเออฉันเริ่มโอเคกับเธอแล้วนะ เพราะเธอไม่วนเป็นจุดแบบเดิมกับพ่อฉันอะไรอย่างเงี้ย แบบเธอ move on ไปกับพี่ตุลแล้วนะ ฉันก็เริ่มจะโอเคกับเธอแล้ว ฉันเริ่มที่จะเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราเดาว่าเป็นแบบนั้นนะ ใดๆก็คือก็ยังเป็นซีรีส์ที่รู้สึกว่า ชอบมากอยู่ดี แล้วก็ว้าวมากอยู่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็แนะนำนะคะ รวมถึงพูดถึงตัวเองด้วยนะ ต้องไปดูแบบทั้งหมด เพราะว่าดูสปอยมาตลอด เราดูถึงตอนที่สี่เอง เออ นอกนั้นก็คือดูสปอย เพราะแบบไม่สามารถที่จะรอได้นึกออกปะ คือเป็นพวกที่แบบชอบให้มันออกมาให้หมดแล้ว แล้วค่อยไปดูทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนึงที่เราขัดใจอะ แต่เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นมาจากทางต้นฉบับแล้วหรือเปล่านะ คือตอนที่หมอเจนอะไปคุยแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงกับเคสอะ แบบให้เคส move on ได้แล้ว แบบเธอก็เป็นแค่ตัวแทนฉันอะไรอย่างเงี้ย เราไม่แน่ใจนะว่าเขาทำด้วยความสะใจลึกๆ หรือมันแค่ข้ออ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะแค่มีความรู้สึกว่าจริงๆ ถ้าอยากให้เคสเจ็บจริงๆนะ คือปล่อยไปเลย ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ปล่อยไปเลยแล้วให้เคสไปเจอในสิ่งที่หมอเจนเคยเจอ เพราะคนเรามันจะมีพฤติกรรมซ้ำๆใช่ไหม ดังนั้นอาทินไม่ได้เป็นอย่างนี้แค่กับเจน เป็นอย่างนี้กับเคสด้วยถูกปะ ที่เขาไม่มีอะไรกับเจน แล้วก็ปฏิเสธไม่มีไม่มีผมไม่ได้นอกใจอะไรเงี้ย เออ ดังนั้นน่ะ ถ้าอยากให้มันแบบจี๊ดจริงๆอ่ะ เคสต้องเป็นคนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง เอ๊ะ เหมือนเจนตอนแรกอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าหมอเจนส่งนู่นนั่นนี่ไปแบบให้เคสรู้แล้วแบบสุดท้ายไง เคสก็อ๋อเลิกแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศสวยๆจบอะไรอย่างเงี้ย เออ มันแบบ คือเรารู้สึกว่ามัน มันจี๊ดไหม มันก็นิดนึง แต่มันก็แบบ เข้าใจปะ เออ มันก็แบบ หืม อย่างเงี้ย เออ แบบ อืม เธอเป็นคนดีจังเลยนะเจน เธอแบบนางเอกอีกแล้วอะ typical นางเอกอีกแล้วอะ อะไรเงี้ย เออ ถ้ามันจะแซ่บจริงๆอะ คือแบบเรื่องของมึงปล่อยเลย แล้วก็คอยสมน้ำหน้าทีหลังเวลาที่แบบมันไปเจอเองอะไรเงี้ย ตัวเองไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปแปดเปื้อนอีกรอบอะ เราคิดว่ามันจะดีกว่า ค่ะ ก็มาเม้าท์มอยเท่านี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย